ที่อะไรวะโคตรสวยเลยเกมแรกด้วยไม่มีระเบิดเหรอ
ลองดูดิ
เอาตายก็ตาย
อะไรกันครับ
แต่มันจะออกได้ไหมแค่นั้นแหละ
เออได้
ได้ปะ
เยเทียโคตรสวยบอกเลยว่าโคตรสวย
ไหนขอ mark
Watch out!
ไม่หลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
แม่งยืนนิ่งอยู่ๆก็ยืนนิ่งอ่ะ
เตรียมตัวนะเตรียมยิงนะตัวเดียวกันนะตัวนี้นะ
Marked a location. Marked a location.
อุ้ย เนี่ยว่าแล้ว
อุ้ย
แบงค์ smoke แบงค์ เรียบร้อยตายฟรีเวนี้
เชี่ยแม่งไอ้นั่นว่ะแม่งสามชาใส่วิดีโอ ลุงมาอยู่พี่
มีรถมาชน พี่ข้างหลัง กูเอ็นด้วย เป็นไม่ได้แล้วแบงค์ เฮ้ยจะตายแล้วมันจะตาย สวยวิ่งเข้าวงรอด น็อกอยู่ต้องใส่แล้ว
เล่นยากนะ
ยังได้ที่เดียว
มุทันโอ้โหโอ้โห รอดวงอีกต่างหากดวงดีเหลือเกิน
มอสวงเรามอสตรงนี้แหละมอสวงเรา
เดี๋ยวพี่
แยกไปซ้ายแยกไปซ้ายแยกอีกอันนี้มันมองเห็น นี่แหละสวย อย่าขึ้นเยอะอย่าขึ้นเยอะมันเห็น สี่ตัวเลยแบงค์สี่ตัวเลย สี่ตัวเลย
โอ้โหรอดยากว่ะ
โอ้สี่ตัวเลย ยอดแล้ว